สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้มากับคลิปสุ่มนะคะว่าเจ้านายรู้สึกยังไงกับเรา ถ้าดูจากหน้าไพ่ค่ะ เขามองการทำงานของคุณนะคะเขามองว่าคุณทุ่มเทแล้วก็ทำตาม passion ค่ะ หรือเขาอาจจะกังวลใจว่าคุณเองอาจจะมี plan ที่จะย้ายก็ได้นะคะ หรือว่าต้องการการเติบโตไปอีกระดับหนึ่งอะค่ะ ตัวของ Five of Swords ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณเองอาจจะเป็นคนหยิ่ง หรือว่าไม่มีงานนี้คุณก็ยังหางานอื่นได้ในอีกมุมหนึ่งอะค่ะ ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ว่าใครจะแบบไม่ช่วยหรือว่าไม่ได้ให้ความร่วมมือกับคุณ คุณก็จะยังยืนหยัดที่จะทำในทางของคุณเองนะคะ Nine of Wands ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกถึงการ ก้าวหน้าก้าวกระโดด เขาเองอะเห็นการเจริญก้าวหน้า หรือว่าการทำงานที่เห็นก้าวกระโดดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ King of Pentacles เนี่ยขึ้นมาแปลว่าคุณนะคะสร้างคุณค่าให้กับงานของคุณ หรือว่าผลงานออกมาดีนะคะ เป็นที่ประจักษ์นะคะ สิ่งที่ ไพ่แนะนำนะคะ คืออยากให้คุณนะคะ ใช้ภาวะในการเป็นผู้นำนะคะ มีความตัวแม่ตัวมัมนะคะ ตัดสินใจอย่างเฉียบขาด แล้วก็แสดงออกถึงความเป็นผู้นำมากขึ้น มีความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มีความเมตตาสร้างผลงานให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ คุณก็จะได้รับการเมตตาจากเจ้านายมากขึ้นค่ะ หรือว่าชัดเจนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีแผนมีระบบ มันก็จะทำให้เขาอะค่ะเห็นผลงานของคุณมากขึ้นได้นะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ LINE Official เขา LINE @tarotbyluktan ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ